อันนี้เป็นวิธีการ หยดที่ถูกต้องนะคะ ค่อยๆหยดทีละหยด รอให้หยดแรกซึมไปก่อนนะคะ จะเห็นว่าปัสสาวะไหลผ่านไปปกตินะคะ อีกวิธีที่สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ ก็คือหยด 4 หยดพร้อมกันเลยก็ได้ค่ะ วิธีนี้ก็ ปัสสาวะก็ไหลปกตินะคะ ต่อไปเป็นวิธีการ ใช้งานที่ผิดนะคะ ในวิธีต่างๆนะคะ อันนี้เป็นแบบว่า หยดทีเดียวเลย จะเห็นว่าตลับแรกนะคะ มันจะมีปัสสาวะที่ ไหลย้อนจากฝั่งเส้นคอนโทรลลงมานะคะทำให้ ปัสสาวะไหลไปไม่สุดนะคะ เพราะว่ามีการไหลของปัสสาวะย้อนกลับมา ทำให้ผลการตรวจมันอ่านค่าไม่ได้นะคะ สังเกตว่าจะเป็นทุก test นะคะ test นี้ก็เป็น ข้อสังเกตชุดตรวจที่ตรวจถูกกับตรวจผิดนะคะ ถ้าอันที่ ตรวจผิด background จะเป็นสีชมพูชมพูครึ่งเดียวนะคะ แต่อันที่ตรวจถูกจะ background จะใสขาวตลอดทั้งตลับนะคะ